สถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์ของจีนกำหนดดัชนีประเมินคุณภาพยานยนต์ใหม่ สอง ดัชนี เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคทราบแนวโน้มล่าสุดของอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้แก่ดัชนียานยนต์อัจฉริยะและสุขภาพยานยนต์ โดยมีตัวชี้วัดกว่า สามสิบตัวชี้วัด
同时也更加关注
เช่นดัชนียานยนต์อัจฉริยะมีตัวชี้วัดได้แก่
车辆的安全和新能源汽车的安全。
การขับขี่อัจฉริยะ
这里面
การจอดอัจฉริยะ
包括
การโต้ตอบอัจฉริยะและระบบความปลอดภัย
消费者关心的电气安全等内容。
จากการนำไปประเมินรถยนต์ของจีน พบว่ามีรถยนต์ร้อยละ ห้าสิบสอง ได้รับการประเมินระดับดีเยี่ยม
值得一提的是，
รองผู้อำนวยการศูนย์การจัดการดัชนีของสถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์กล่าวว่า
在行业率先引入导航智能驾驶。
สถาบันเป็นผู้นำในการประเมินยานยนต์หลายรูปแบบ เช่น รถบรรทุก รถสำล้อส่งของ นอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของรถยนต์พลังงานใหม่ ขณะที่ดัชนีสุขภาพยานยนต์เป็นการประเมินผลกระทบของยานยนต์ต่อสุขภาพและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ มีตัวชี้วัดเช่น คุณภาพอากาศในรถยนต์ รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้น ผลการประเมินพบว่าค่ามลพิษภายในรถยนต์ เช่นสารประกอบเบนซิน สารประกอบไฮโดรคาร์บอน ลดลงกว่าร้อยละห้าสิบ สะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยานยนต์ของจีน ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์ทดสอบรถยนต์มากกว่าพันคัน ครอบคลุมรถยนต์ยอดนิยมกว่า เก้าสิบ รุ่นในตลาดจีน และมีการกำหนดมาตรฐานการทดสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ เรื่อง